งอน เมื่อไหร่จะมาง้อ ต่างคนต่างเงียบใส่ ใครจะเป็นฝ่ายง้อก่อนกัน ความรักที่กำลังมีประเด็นอยู่ ภายใต้ความนิ่งเงียบ ความเฉยชาของเขานั้นคืออะไร เขายังรักยังแคร์และยังคิดจะมาง้อคุณบ้างไหม อยากจะขอโทษและรู้สึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นบ้างหรือเปล่า คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอม ใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกัน ไปดูกันค่ะ ว่าคนที่คุณกำลังงอนเขาอยู่ หรือคู่รักที่กำลังมีประเด็นกัน ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง The Hermit Nine of Swords ชาวราศีธาตุลม เมถุน ตุล กุม King of Swords Queen of Cups ชาวราศีธาตุน้ำ กรกฎ พิจิก มีน The World Ace of Wands ชาวราศีธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนู Page of Swords Strength ระหว่างคุณกับเขากำลังมีประเด็นกันอยู่จริงๆ Hermit ตอนนี้ต่างคนต่างรู้สึกเงียบเหงา รู้สึกถึงบางอย่างที่ขาดหายไป คุณกับเขากำลังเงียบใส่กัน และนิ่งเฉยใส่กัน โดยที่ไม่รู้ว่าใครจะเป็นคนเริ่มต้นก่อน คุณเต็มไปด้วยความวิตกกังวล เก้าดาบบ่งบอกถึงความคิดวิตกกังวล คิดระแวงไปสารพัดว่าเกิดอะไรขึ้น เขายังรักยังแคร์อยู่ไหม เขานอกใจคุณหรือเปล่า ทำไมเขาเปลี่ยนไป ทำไมเขาไม่เหมือนเดิม สำหรับอีกคนก็ช่างเป็นคนที่เก๊กฟอร์ม เอาแต่นิ่งเงียบ เขาเลือกที่จะนิ่งเงียบ เพราะเขาไม่รู้ว่าเขาจะพูดยังไง คนคนนี้เก๊กฟอร์ม เก็บฟอร์มเก่งอย่างมาก เขาไม่ยอม take action ไม่แสดงความรู้สึกอะไร นั่นเป็นเพราะว่าเขาวางตัวไม่ถูก และไม่รู้ว่าเขาจะแสดงความรู้สึกนั้นออกมาได้ยังไง คุณแสดงออกกับเขาค่อนข้างที่จะดื้อดึงและเอาแต่ใจพอสมควร เขามีความรู้สึกว่าเหมือนเขาถูกควบคุม ไพ่ Strength คือไพ่ผู้หญิงควบคุมสิงโต เขามีความรู้สึกว่าบางครั้งเหมือนกับคุณควบคุมสถานการณ์จนเกินไป และเขาถูกคุณจ้องจับผิดอยู่ หรือเขามีพิรุธบางสิ่งบางอย่างนั้น เขาไม่เข้าใจว่าเขาจะตอบคุณว่ายังไง Page of Swords บ่งบอกถึงความสงสัย บ่งบอกถึงการต้องการให้มาเคลียร์บ่งบอกถึงความระแวง ความคิดมาก สงสัยระแวงต่างๆ นานา ต้องการให้เขาเคลียร์หรือต้องการให้คุณเคลียร์ไพ่อาจจะเป็น vice versa ได้ในความสัมพันธ์นี้ หรือในคำทำนายนี้อาจจะเป็นได้ทั้งสองฝ่าย คุณหรือเขาก็ตาม แต่ที่แน่ ๆ คือมีอีกฝ่ายหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะคิดมาก แอบหึง แอบหวง แต่เก๊กฟอร์ม และเก๊กฟอร์มเก่งมากๆ เก็บอาการเก๊กฟอร์ม ไม่แสดงความรู้สึกออกมา ทั้งที่จริง ๆ แล้วค่อนข้างที่จะคิดมากวิตกกังวล แต่กลับไม่กล้าพูดหรือไม่กล้าแสดงอะไรออกมาเลย จนทำให้อีกฝ่ายหนึ่งค่อนข้างที่จะคิดมาก แล้วก็วิตกกังวลมากๆเก้าดาบบ่งบอกถึงความคิดมาก บางท่าน บางคู่รักอาจจะถึงกับนอนไม่หลับกันเลยทีเดียว อันนี้เป็นกำลังใจให้กับทุกๆ คู่รัก อย่าทำอย่างนั้น ลองปรับกันและหันปรับความเข้าใจกันดู สำหรับคุณสำหรับเขาแล้ว คุณเป็นคนที่มีความหมายมากๆ นี่คือความรู้สึกที่แท้จริงที่เขามองคุณอยู่ Queen of Cups คือไพ่ที่บ่งบอกถึงความอบอุ่นอ่อนโยน ความเข้าใจ ความใจดี คุณแตกต่างจากหลายๆ คนที่เขาเคยรู้จักมา คุณเป็นสิ่งดีๆในชีวิตของเขา ในความสัมพันธ์ครั้งนี้จะมีการง้อและขอคืนดีกันแน่นอนหนึ่งไม้เท้าหมายถึงการปรับความเข้าใจสำหรับท่านที่มีประเด็นหรือความรักที่ไม่ชัดเจน มีปัญหาอยู่ระหว่างที่เขาจะเลือกใครไพ่หนึ่งไม้เท้าบ่งบอกว่าคุณคือผู้ที่ถูกเลือก คุณและเขาอาจจะเลือกกันและกันแล้ว แต่อาจจะเต็มไปด้วยความวิตกกังวล ความหวาดระแวง ด้วยความที่เป็นรักทางไกลหรือรักออนไลน์ หรือความรักที่มีระยะทางเป็นตัวกั้นขวาง ความนิ่งเงียบจึงทำให้เกิดปัญหาขึ้นระหว่างคุณกับเขา ลองปรับความเข้าใจกัน เปลี่ยนจากความนิ่งเงียบ เป็นการที่เข้ามาพูดคุยกันหนึ่งไม้เท้าคือการปรับความเข้าใจ The World ความรักของคุณต่างฝ่ายต่างเติมเต็มความสุขซึ่งกันและกัน คุณทั้งคู่จริง ๆ แล้วต่างเป็นความอบอุ่น เป็นความอ่อนโยน และเป็นความเข้าใจให้กับกันและกัน อย่าเอาความระแวง สงสัย ความไม่เข้าใจ และความคิดมากวิตกกังวลมาเป็นปัญหาของคุณ ส่วนอีกคนควรจะลดการเก๊กฟอร์มลงบ้าง เพราะว่ามันทำให้อีกคนนั้นสับสนและไม่เข้าใจ และมีความรู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้ยากเกินไป เป็นกำลังใจให้กับทุกๆ คู่รัก เชื่อมั่นในพลังงานความรัก อ้อมกอดโชคชะตาจะโอบกอดคุณ